มันไม่ใช่เรื่องแค่ใครยิงกับใคร แต่ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันปัญหาเรื่องโครงสร้าง ผมว่าสิ่งที่เราทำอยู่ The Patani ทำอยู่ ผมเชื่อว่าประชาชนก็เห็น แต่ว่าถ้าหน่วยงานรัฐผมยังไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำ มันจะ ไปทำให้เขาสะกิดใจขึ้นมาหรือเปล่า สิ่งที่เรามองเห็นตรงกันก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเชิงโครงสร้าง แล้วปัตตานีเองหรือที่เรียกว่า3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ย ก็อยู่ภายใต้นะครับก็ต้องยอมรับว่าอยู่ภายใต้รัฐไทยเป็นส่วนหนึ่ง กับรัฐไทยตามกฎหมายเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเราต้องมีเอี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายและโครงสร้างของไทยอยู่แล้วเราก็เลยกระโดดเข้ามานะครับเพื่อที่จะใช้โอกาสเนี้ย ในการที่จะผลักดัน agenda ของเราในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้างที่อาจจะมีต่างจากเพื่อนๆจากภาคอื่นและในขณะเดียวกันก็จะมีเหมือนกับเพื่อนๆจากภาคอื่นด้วย คราวนี้บทบาทของเราเกี่ยวกับเรื่องของสวในตอนนี้ครับเรื่องสวเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำงานกับเครือข่ายต่างๆ ในการที่จะผลักดันให้ มีสวของประชาชนเนี่ยครับเข้าไป ใน สภาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสวเองก็มีอำนาจหลายส่วนที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาเข้าไปตรวจสอบได้เข้าไปทำ ต่างๆได้เราก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่จะต้องผลักดันคนเข้าไปให้ได้ครับ
สภาผู้แทนราษฎรสสเนี่ยมันยังไม่เพียงพอหรอครับกับการที่จะแก้ปัญหาเรื่องสันติภาพในภาคใต้
ในทิศทางของการทำงานของสภาผู้แทนราษฎร ผมว่ามันไปในทิศทางที่ดีขึ้นพื้นที่สำหรับคนที่ต้องการเข้าไปขับเคลื่อนประเด็นเรื่องสามจังหวัดชายแดนใต้ครับเพื่อเรื่องสันติภาพปัตตานีเนี่ยมันมากขึ้นแต่ผมรู้สึกว่าในการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันต้องไปมากกว่านั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่มันไปต่อไม่ได้ก็คือการขัดขวางการจินตนาการการขัดขวางเสรีภาพของผู้คนการติดอยู่ในโครงสร้าง ทางสังคมที่มันไม่เราไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบและคำถามคือเราจะแก้ยังไงพอเราไปดูอ้าวหนึ่งในสิ่งที่สวทำได้และสวขวางมาตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยเป็นปัญหาแน่ อย่างเช่นหมวด พูดถึงกรณีของหมวดการปกครองท้องถิ่นเนี่ยถ้ามีการพูดถึงการกระจายอำนาจ มันก็จะส่งผลต่อผู้คนที่นี่หรือผู้คนที่ต้องการที่ กรณีตัวอย่างเช่นอยากจะมี จังหวัดจัดการตัวเอง หรือแม้กระทั่งก็พูดถึงในกฎหมายรัฐธรรมนูญพูดถึงเขตการปกครองตัวเอง เป็นต้นฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ยก็หมายถึงว่าข้อตกลงร่วมกันของคนทั้งประเทศฉะนั้นเองรัฐธรรมนูญก็ย่อมส่งผลต่อไม่ใช่ต่อเรื่องภาคใต้อย่างเดียวต่อพื้นที่อื่นๆด้วย ผมคิดว่า เป้าตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ทางการเมืองแทบที่จะเป็นพื้นที่ทางการเมืองของคนชายขอบนะครับเป็นพื้นที่ทางการเมืองที่มันเหลือน้อยลงทุกทีพื้นที่ทางการเมืองของการเลือกวุฒิสมาชิกครั้งนี้นะครับมันก็เป็นพื้นที่ทางการเมืองที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีหน้ามีตามีตัวมีตนหมายถึงว่าเขาก็มีโอกาสเข้ามา มีส่วนร่วมสำหรับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะถ้าเราเห็นถึงบทบาทของวุฒิสมาชิกใน 5 ปีที่ผ่านมานะครับไล่ตั้งแต่เชียงใหม่จนถึงนราธิวาสเราก็จะเห็นกลุ่มต่างๆเนี่ยฮะได้ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าถ้าจะเข้าไปเป็นวุฒิสมาชิกเนี่ยจะเป็นวุฒิสมาชิกฝ่ายประชาธิปไตยดังนั้นเองสิ่งนี้ผมคิดว่าการลงทุนครั้งนี้พวกเขาเห็นว่าเป็นโอกาสที่คุ้มค่าและก็เป็นสิ่งที่น่าลงทุนเพราะว่าอย่าลืมว่า สุดท้ายแล้วนะครับ วุฒิสมาชิกครั้งนี้ก็จะอยู่อีก4 ปี ใช่ไหมฮะตามกฎหมายฉะนั้นเองสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าได้วุฒิสมาชิกหน้าตาแบบเดิมไปเนี่ยฮะก็จะมีผลต่อการออกกฎหมายต่างๆนะครับผม
สวที่จะได้มาวันนี้ครับมันจะสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรมไหมเกี่ยวกับเรื่องสันติภาพนอกเหนือจากการที่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอะครับ
มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่รูปธรรมแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าชนชั้นนำหรือคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นผมว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็น รูปธรรม และมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าสวเข้าไปเปิดประตูให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทุกหมวดทุกมาตรานำไปสู่การเคารพ และก็รับฟังความเห็นที่หลากหลาย มีกฎหมายที่ ให้เสรีภาพกับประชาชน สิ่งนี้สันติภาพมันจะเกิดขึ้นอันนี้เป็นรูปธรรมที่สุด มันถามว่ามันเป็นเชิงหลักการไหมใช่แต่ขณะเดียวกันมันสามารถเกิดในรูปธรรมไหมก็ใช่แต่ทุกวันนี้ ชนชั้นนำไทยยังอาจจะไม่ยอมยังไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
การมีวุฒิสมาชิกครั้งนี้เป็นทั้งความหวังนะครับส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง สองผมคิดว่าการมีวุฒิสมาชิกครั้งนี้ก็เป็นการตอกย้ำถ้าได้วุฒิสมาชิกที่ไม่ก้าวหน้า หรือขัดขวางหรือต่อต้านเสียงของประชาชนมันก็สะท้อนให้เห็นว่าระบบที่ถูกวางมาระบบการเลือกตั้งการได้ซึ่งมาวุฒิสมาชิกเนี่ยฮะซึ่งแน่นอนประชาชนเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมแน่นอน นะครับในความหมายว่าการให้ประชาชนเลือกทุกคนฉะนั้นเองมันก็ต้องไปทบทวนว่าถ้าเราได้วุฒิสมาชิกแบบเดิมเช่นกรณีการถูกจัดตั้งมาจากพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าวิธีการได้มาของวุฒิสมาชิกเนี่ยล้มเหลวไม่สะท้อนให้เห็นถึงระบบของประชาธิปไตยหรือวิธีการของประชาธิปไตยโดยเฉพาะการให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกผู้แทนของตัวเอง
ทุกสนามที่สามารถเข้าไป แล้วมีอำนาจในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกขมขื่นมากจากการที่เราต้องสู้กับกติกาที่มันไม่เป็นธรรมแล้วกติกาที่มัน ไม่แฟร์เลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในมุมหนึ่งถ้าโชคดี อาจจะมีสวของประชาชนหลุดเข้าไป ก็ได้ แต่ ถ้าโชคไม่ดีอย่างน้อยๆที่สุด ก็ได้สะสมชัยชนะสะสมเครือข่ายไปเรื่อยๆและทำให้คนเห็นว่าเอ๊ะมันมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้มันไม่ใช่เรื่องแค่ใครยิงกับใครแต่ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันปัญหาเรื่องโครงสร้างและต้องแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเป็นหลักไม่ใช่ไปโฟกัสว่า จะเลิกยิงหรือยังหรือว่ากำลังจะยิงกันอยู่ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาผิวเผินมาก